ครับสวัสดีครับพบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็ จะ ถ่ายดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ จะได้ แยกท่อนแล้วครับ ครับผมก็จะถอด นี่ครับสายโซล่าครับ ท่อเนาะท่อไฮดรอลิกต่างๆ สายไฟ ครับสายไฟก็ไม่กี่เส้นหรอกครับที่ถอดออก แล้วก็ ท่อน้ำมันสามทางครับ ครับ นี้แป๊บไฮดรอลิกครับ แป๊บพวงมาลัย แป๊บกระบอกเลี้ยวครับ นี่ก็แป๊บ มอเตอร์พวงมาลัยครับ เราจะไม่ได้เอาถังน้ำมันออกครับ ต้องเอาถังน้ำมันออก กับตรงสายฟงสายไฟ ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งครับที่ถอดยากๆหน่อยอยู่ด้านในครับ ดูเห็นหรือเปล่า ครับอยู่ด้านในตัวหนึ่ง แต่ผมก็ถอดออกมาแล้วแหละ ต้อง น็อตตัวในต้องใช้ความสามารถหน่อยครับความสามารถหน่อย นี่ก็ เกาะลอกครับ เรียบร้อย เออแล้วก็อย่าลืมลองขอนด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ลองก่อนลองไม่แรงครับ เพราะรถมันใหญ่ครับรถหนักครับรถรุ่นนี้หนักมากครับ ต้องลองขอนดีๆครับ ต้องลองขอนไม้ใหญ่ๆลองล้อด้วยครับ เพราะว่ารถรุ่นเอ่อนี้ครับรถค่ายนี้มันจะน้ำหนักจะเยอะครับ ไม่เหมือนค่ายอื่นไม่เหมือนค่ายพวกค่าย เจ้าตลาดเนาะ พวกนั้นจะน้ำหนักเบาครับแต่พวกนี้นี่น้ำหนักหนักมากครับจะบอกให้เลย เหล็กเขาหนัก ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับจะถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆเนาะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอยาวๆไป เดี๋ยว เอฟ ซี เบื่อ ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คือท่อนคลัตช์ครับ เป็นน็อตเบอร์สิบเก้าครับ เบอร์สิบเก้า น็อตเบอร์สิบเก้าครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ลดน้ำหนักเยอะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ตามประมาทไม่ได้เลย ส่วนคานมีดก็ไว้นี่แหละครับไม่ต้องถอดออก ก็จะใช้ลอกลอกสาวออกเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่เราถอดออก รุ่นนี้ก็ เปลี่ยนคลัตช์ก็ตามอายุแหละครับ อายุรถ ตามการใช้งานของเรา มันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างครับ ตามการใช้งาน โอเคครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจในการถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอให้ดูไปเรื่อยๆครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ เข้ามารับชมขอบคุณครับ